เชียงราย Vlog อี พี สอง กลับบ้านที่เชียงรายมาแล้วครับ
Good morning ครับทุกคนครับ วันนี้วันที่ สอง จากเชียงรายนะครับ สามสิบ ธันวาคม หกเจ็ด นะฮะ ตื่นมาแต่เช้าเลยครับ เจ็ดโมงครึ่งครับ ตื่นมาออกกำลังกายยามเช้า อากาศดีมากครับวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด องศาเท่านั้นเองนะฮะ เช้านี้ที่แม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ แต่ว่านาข้าวที่บ้านเขาเก็บเกี่ยวไปหมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ ต้องมาช่วงแบบหน้าฝนอะไรแบบนี้นะฮะ มาตอนนี้ก็เป็นแบบนี้แต่ว่าแลกกับอากาศที่เย็น เพราะว่าถ้ามาช่วงอื่นเนี่ยก็จะไม่หนาวขนาดนี้นะครับ เช้าๆมีหมอกลง อากาศเย็นแดดยังไม่ออกมากนักนะครับ ก็เลยกะว่าจะตื่นมาเดินเดินวิ่งวิ่งซะหน่อย ออกกำลังกายในการเดินรอบบ้าน แต่ทุกคนรู้ไหมว่าปัญหาหนึ่งที่ต้องต่อสู้มากๆ เวลาตื่นมาออกกำลังกายยามเช้าคืออะไรครับ มันจะแบบท้องไส้มันจะปั่นป่วนอะแล้วมันจะแบบ เอ้ย เราต้องวิ่งต้องเดินต่อ หรือไปเข้าห้องน้ำดี มันจะต่อสู้กันอยู่อย่างเงี้ย
A few moments later.
เราไปมาแป๊บเดียว ออกมาอีกทีนึง โอ้โห หมอกลงจัดกว่าเดิมครับตอนนี้ นี่คือที่แม่จันจังหวัดเชียงรายตอน แปดโมงจะครึ่งนะครับ นี่หมอกนะ ไม่ใช่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะ โห เหนื่อยแล้ว เดินแทน หลังจากที่ตื่นมาออกกำลังกายกินข้าวเช้าเสร็จแล้วตอนนี้เรากำลังไปที่ My Kids Cafe นะครับ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ของญาติข้าพเจ้าเอง เดี๋ยวจะเปิดวันที่ เก้า มกราคมนี้ ซึ่งไม่แน่ใจว่าตอนที่ลงคลิปไปแล้วเนี่ยอาจจะเปิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ร้านว่าเป็นยังไง ซึ่งอยู่ในตัวเมืองเชียงรายนะ ถึงแล้วครับ My Kids Cafe มา อยู่ติดกับคริสตจักรเด่นดำรงศาสตร์ อันนี้ร้านเขายังไม่เปิดนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง รับสมัครรับสมัครพนักงานพาร์ทไทม์และ full time มาสมัครได้ปะสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 แล้วทุกคนดูครับนี่ พาทัวร์
ค่ะ
<laughs>
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
หุย
มันสมบูรณ์ขึ้นหรือยัง
เฮ้ย เจ๋งนะเนี่ย เป็นร้านกาแฟแล้วมี playground ให้เด็กเลิศวินี่เย็นแบบไม่ต้องเปิดแอร์เลย อันนี้รูปอะไร ดอกไม้
เอ๊
ชิมซะหน่อย
ลูก มันบะเปิง
อ่า อ้าวดีอยู่นะว่าไปดีครับ ไม่หวานมาก
แล้วก็อเมริกาโน่ร้อนหนึ่งค่ะ เราน่าจะแบบ
โอเวอร์
มัน
โอเวอร์
ไปกันแบบ
โอเวอร์คาเฟอีน
อืม เผ็ด
เขาร้อน
อร่อยครับ
ภาวะฉุกเฉินเลย
ไม่หวานมากเกิน
หัวใจเต้นร้อยหกสิบครั้งต่อนาทีอะค่ะ
อร่อยอยู่
หนึ่งช็อตนั่นนะเออความแต่ย่องย่องย่อง ค่ะเย็นไม่เย็นค่ะ อันนี้ฝีมือพี่ปอมนี่
คาปูร้อนของ
เป็นหูไปอย่างลูก
คุณ daddy และเนี่ย
นี่ก็ขับร้อนคั่ว
คั่วกลางของมัม แล้วดูห้องน้ำน่ารักมาก ร้านน่ารักมากครับทุกคนอยู่ในตัวเมืองเชียงรายนะฮะใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวเชียงรายก็อยากให้แวะมา My Kids Cafe พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษใน Google Map ขึ้นเลยนะครับมากันเป็นครอบครัวก็ได้พาเด็กๆพาลูกๆหลานๆมาเที่ยวก็ได้เพราะว่าด้านบนอย่างที่ให้ได้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับเป็นแบบ playground สนามเด็กเล่นให้กับน้องๆด้วยนะฮะพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ใหญ่ก็นั่งดื่มกาแฟดื่มชากันข้างล่างส่วนเด็กๆก็ไปเล่นข้างบนได้อยากให้มากันนะครับ My Kids Cafe จากร้านกาแฟครับ My Kids Cafe ขับมาอีกแค่ประมาณห้านาทีเราจะไปกินข้าวกันต่อที่ร้านหอมจันทร์ นี่บรรยากาศข้างในร้านนะครับวันนี้เราจองมาห้าที่มาโต๊ะนี้เลยจ้าปิดห้องเลี้ยงไม่อันนี้เขากินเสร็จแล้วอันนี้จองจองเราก็จองเหมือนกัน
ร้านหอมจันทร์ก็เป็นอีกหนึ่งร้านดังของที่เชียงรายเขานะครับเหมาะมากครับสำหรับใครจะพาผู้ใหญ่มารับประทานอาหารเหนือแท้ๆนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยบรรยากาศร่มรื่นมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะนะครับโต๊ะก็เยอะพอสมควรนะครับวันที่เรามาในช่วงสิ้นปีเนี่ยจองไปก็แทบจะเต็มร้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครจะมาลองรับประทานอาหารที่นี่เนี่ยอาจจะโทรมาจองก่อนนะครับเผื่อเต็มนะฮะก็มาลองกันได้ครับอาหารเหนือแต๊ๆที่นี่ครับร้านหอมจันทร์เดี๋ยวไปชิมกันดูครับว่าเป็นยังไง
ลาบคั่วเมือง มาชิมลาบกันนะครับ นี่ คุณดู
ทำมากกว่าคนที่อยู่อีก
ลาบคั่ว หืม หืม ไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่ม เอ้ยน้ำพริกอ่อง มาลองข้าวซอยกัน เขาบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำนะ
แต่เขาก็ดูน่ากินนะ
เทมาให้หมด
นี่เอาไปให้จ๋า
เมื่อเราอิ่มของคาวเราก็ต้องมาต่อของหวานนะครับกับร้าน สีวันขนมไทยกาดหลวง เห็นว่าไอติมกะทิอร่อย ต้องมาลองซะหน่อย ไอศครีมกะทิสดมะพร้าวอ่อน กับไอติมกะทิสดน้ำตาลโตนด ไอติมกะทิมะพร้าวอ่อนใส่ ลำไยเงาะและถั่วลิสง เครื่องแน่นๆอันนี้กี่บาทเนี่ยสามสิบห้าบาทเองโอ้ my god จริงๆอะไม่ค่อยสบายนะ อืม เลิศ happy แล้ว คุณแดดชอบมาก กินหมดแล้วคนแรกโอ้ my god นี่ก็ใกล้แล้ว นี่ก็ใกล้แล้ว ไม่รู้เรากินไอติมใส่เครื่องหรือเครื่องใส่ไอติมตอนนี้เครื่องเยอะมากคือถ้าเทียบในราคานี้คือให้เยอะมากคุ้มมาก มาต่อที่สิงห์ปาร์คครับตอนนี้ อึ๊บ เฮ้ย ไปเลยครับ มาสิงห์ปาร์คแบบแบบไหนแบบใด แบบงงๆแบบไม่อยู่ใน plan แบบมีการเปลี่ยนชุด ไปเลยจ้า เฮ้ย ฟ้าใสฟ้าสวย แสงดีเวอร์แดดดีเวอร์ สิบห้าองศาเมื่อเช้ามันหายไปแล้ว ตอนนี้มันกลายเป็นประมาณสามสิบ ยี่สิบปลายๆได้ทุ่งคอสมอส ใหญ่มากเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะทุกคน โห ทุกคนดู ไร่คอสมอส โอ้ my god ยิ่งใหญ่อลังการ แล้ววันนี้ฟ้าสวยด้วยฟ้าดีด้วยทุกคน นี่ โอ้โห เป็นไงฮะ สิงห์ปาร์คเชียงรายนะทุกคนนะ ไร่คอสมอส สวยยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง นี่ทุกคนทุ่งคอสมอสณไร่สิงห์ครับวันนี้ที่เรามาเนี่ยคือสามสิบธันวาคมนะโอ้โหคนก็มีอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะหรือว่าไร่มันใหญ่ก็ไม่รู้มันก็มีที่ให้ถ่ายแบบเยอะอ่ะอันนี้มันเป็นทางที่เข้าไปถ่ายได้นะทุกคนเขาไม่ได้เหยียบนะคือมีรูให้เข้าไปถ่ายรูปข้างในได้นะ สมมติเราเดินเข้าไปนี่ นี่ มาแล้วอุ้ย โอ้ โอ้มีที่ให้ถ่ายเยอะมากทุกคนดูดิ เธอทุกคนนี่ นี่มันเป็นเนินให้เดินขึ้นไปได้อย่างนี้เราจะลองเดินขึ้นไปนะ นี่ เป็นเนินให้เดินขึ้นไปอย่างนี้ เฮ้ยวิ่งตามด้วยเหรอเอาหนึ่งสองสามไป จุดนี้เป็นอีกจุดนะฮะ ที่เรามาแวะกันถ่ายรูปเป็นต้นยางทุกคน เฮ้ยมันสวยนะแล้วเท่ด้วย อุ้ยม้าแคระ ไฮ อุ้ย ทุกคนเพิ่งรู้นะว่าในสิงห์ปาร์คก็มีสวนสัตว์เหมือนกันแล้วมันมียีราฟกับม้าลายอยู่ ตรงนี้เห็นไหมมันสันโดษอยู่เขาบอกว่ายีราฟที่นี่รักสันโดษสันโดษจริง เฮ้ยยีราฟมีหลายตัวอยู่นะ แล้วนี่หวัดดีพวกนายเจ๊อี ทำอะไรกันอะ พวกนายอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย นาย เรากลับมาเจอมันอีกรอบครับ ซิปไลน์ไปทุกคน อุ้ยของไม่ร่วงแล้วมั้งรัดขนาดนี้
ไม่รู้ แต่เลือดน่าจะไม่เดิน
<laughs> ซิปไลน์ครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่สอง และนี่คือบรรยากาศสิงห์ปาร์คช่วงปีใหม่ เดี๋ยวเราจะเล่น zipline นี่ห้อยไปอย่างนี้ทุกคนไปแล้ว เราจะลงไปตรงนั้นนะ
ขย่งตัวขึ้นครับ เดี๋ยวยืนรอก่อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวรวบเชือกเลยนะครับ
นี่ครับ
ครับผม
โอเคครับ
เดี๋ยวรอก่อนนะครับ อ่า ทิ้งตัวนั่งได้เลยครับ ยกขาขึ้นไป้า
วู้ วู้ฮู้ รู้ไหมทุกคนว่าเราอะ กลัวความสูง เร็วมาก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  ทำไมมันไม่หันหน้า
โอเคครับ
โอเคครับ <laughs> หวาดเสียวตอนต้นเฮ้ยไอตัวนี้มันมาอยู่เนี่ย น้องหนู ไม่สนใจเลย โม่ โม่ครับอุ้ยเป็นหมาที่นี่เหรอครับ
มาผมเองครับ
เอามาแล้ว เล่นเสร็จแล้วจ้า กำลังนั่งรถกระบะกลับไปเพื่อไปคืนอุปกรณ์นะครับ ซิปไลน์รอบสองในชีวิต เดี๋ยวตรงนี้เขาจะมีแบบ งานตอนเย็นเป็นแสดงคอนเสิร์ตร้านเบียร์อะไรพวกนี้นะแล้วก็มีซุ้มอาหารเยอะแยะมากมายจบแล้วครับวันที่สองที่เชียงรายถามว่าทำไมจบไวเพราะว่าทุกคนเหนื่อยแล้วจ้าตอนแรกคือจะไปสวนดอกไม้ต่อนะครับแต่ว่าพอดีก็มาสวนดอกไม้ที่สิงห์ปาร์คแล้วเนาะก็เห็นแล้วอะคอสมอสมหาศาลแล้วก็ไปเล่นซิปไลน์มาลงมากินข้าวแบบเร็วๆที่สิงห์ปาร์คครับทุกคนยมอ่อมกันหมดแล้วก็เลยเดี๋ยวจะกลับบ้านและที่แม่จันขับไปชั่วโมงกว่าก็อาจจะไปหาอะไรกินแถวบ้านอีกทีตอนเย็นๆค่ำๆเดี๋ยวดูก่อนแต่ว่าวันนี้น่าจะจบเท่านี้แหละดูทรง กลับมาถึงบ้านแล้วโอ้โห
กินข้าวเร็ว ไปกินข้าวเร็ว
โอ้โห โอ้โห
กินข้าวกินข้าว
โอ้ยเล็กเช่เอาเอาอย่าตีกันปิดวันที่สองที่เชียงรายด้วยหมาสองตัว ไหนคอสมอส เอาดงนี้ไม่สวย <laughs> ดงนี้ไม่สวยโอ้โหอุตส่าห์ปลูกกันแถวยาว
เราต้องลงไปในนานี่เราก็ถ่าย
คอสมอสแบบไล่สิง <laughs> แต่อันนี้เป็นคอสมอสจิ๋ว เฮ้ยใช้ได้อยู่นะเนี่ยดงเนี้ย สวยอยู่